สวัสดีสาวๆยังเป็นทางการนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Lady Sunday นะครับแน่นอนว่าความสวยความงามกับสาวๆเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันนะครับและในวันนี้ Lady Sunday ก็มีทริคดีๆเกี่ยวกับการแต่งหน้ามาฝากไลฟ์สไตล์ของสาวๆแต่ละคนนะครับแน่นอนว่าไม่เหมือนกันแต่วันนี้ใครที่ชอบงานสังคมและชอบงานปาร์ตี้ต้องชอบแน่เลยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้ซึ่งมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้ากับเราดีกว่านะครับขอเรียนเชิญคุณปอแป้งตากล
เย้
ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอแป้งโอ้โหตากลมจริงๆนะครับอืมเป็นไงสำหรับวันนี้การแต่งหน้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็การแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับออกงานสังคมไปงานปาร์ตี้
ครับ
เน้นการเอ่อให้ดูให้หน้าดูเด่น
อืม อืม
แบบรับกับแสงไฟ
อ๋อ
ซึ่งสาวๆนี่ก็อยากจะเด่นในงานอะไรอย่างนี้แล้วก็จะอืมใช่ค่ะอืม
อืมแน่นอนแน่นอน ใช่โอเคนะครับเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะแต่ละงานไม่เหมือนกันแล้วก็งานปาร์ตี้เนี่ยก็มีทริคในการแต่งหน้าใช่ไหมวันนี้คุณปอปอแป้งจะมาสาธิตใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
โอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะมา
โอเค
เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
การแต่งหน้าให้รับกับแสงไฟเนี่ยเราก็จะเน้นให้หน้าดูเด่น
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมตรงคอด้วยคือเราจะเด่น
อืม
ทั้งคอด้วยแล้วก็รวมกับชุดด้วย คือเราจะลงรองพื้นก่อนเลยตอนแรก
ครับรองพื้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
รองพื้นนี่มีเทคนิคการเลือกไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยจะชอบแบบคิดมากเอ้ยเลือกยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจะบอกเลยว่ารองพื้นเนี่ยไม่สำคัญเท่าสีบนใบหน้า
อืม
เพราะว่าการออกงานสังคมเนี่ยจะเน้นว่าให้หน้าเด่น เพราะฉะนั้นรองพื้นเนี่ยรองยังไงก็ได้แต่ว่ารองให้เนียนก็พอ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าทั่วไปเนี่ยเขาจะหารองพื้นที่มันเข้ากับหน้าแต่สำหรั่บการออกงานสังคมเนี่ยให้มันเด่นไว้ก่อนโอเคเริ่มเลย
ใช ใช่ คือรองรองพื้นนี่ก็เลือกไม่ยากเลยนะคะ คุณสาวๆ ก็เลือกให้เข้ากับหรือว่าใกล้เคียงกับสีผิวมากที่สุด
โอเค
ก็รองพื้นก็ อย่างนี้อ่ะโอเค
โอเคเริ่มเลย นะครับ บีบไป
บีบไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่ารองหนาไปก็จะทำให้หน้าดูหนาเกิน
อืม โอเค นะครับ
เราใช้แปรง เบาๆตบตบ เอ่อรองพื้นที่เราบีบเนี้ยเบาๆบนหน้าห้าจุดสำคัญก็คือหน้าผากโหนกแก้มทั้งสองข้าง
อืม อืม
จมูกแล้วก็คาง
อืม ไล่ให้ทั่ว
เราเสร็จแล้วเราก็ตบเบาๆให้ทั่วใบหน้า
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนแรกที่แบบแต่งแบบไหนก็ต้องทำแต่งแบบไหนก็ต้องทำรองพื้น่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ขั้นตอนขั้นตอนนี้ง่ายค่ะขั้นตอนนี้ง่าย ใช
ต่อไป
ต่อไป การลงแป้ง
ลงแป้ง
การเลือกแป้งไปงานกลางคืนนี่ก็คือเราก็ไม่ต้องเลือกหนามาก คือเลือกเนื้อแป้งที่บางที่สุด เท่าที่จะทำได้
อืม
ถ้า
เพราะ
เพราะว่า ถ้าเราไปงานกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วเราสมมุติว่าเราไปงานออกสังคมออกอะไรอย่างงี้เราแบบมีเหงื่อตอนคืน
อื ม
แล้วถ้าสมมุติเราเลือกเนื้อแป้งที่ เอ่อหนาเกินอะไรอย่างงี้แล้วเราจะซับอีกมันก็ยิ่งหนาเข้าไปอีก
อ๋อโอเคนึกออกนึกออก
อ่าใช่ไหม อย่าลืมเคาะนะคะตอนทา
เวลา เวลาไปเที่ยวกันแล้วคุณสาวๆหายไปไม่ต้องสงสัยหายไปทำไม
ใช่
หายไปโบ๊ะ
ไปโบะหน้าในห้องน้ำคุณสาว
เออเอาสิ
เราเน้นสีกับเน้นตัว
อืม
bronzer ที่เราจะลงบนใบหน้ามากกว่า
อืม
สังเกตดูว่า น่าจะดูมีออร่าขึ้น
พอแป้ง
เพราะแป้ง แต่ไม่ต้องเยอะนะคะคุณสาวทางบ้านอย่าลืมนะไม่ต้องเยอะเน้นว่าไม่ต้องเยอะ ต้องมีการซับอะไรอย่างนี้ ยิ่งถ้าเหงื่อออก จะทำให้เอ่อเป็นสิวอุดตัน
อืม ครับปะ อ๋อ
ได้ง่ายเพราะว่าแต่งหน้าบ่อยก็เป็นสิวได้เหมือนกัน แล้วเนื้อแป้งก็จะเข้าไป สะสมใน
มันอยู่วิธีการดูแลการแต่งการอะไรด้วยเนาะ
ใช่ คุณสาวๆทางบ้านก็จะชอบมีปัญหาอีกแล้วเรื่องหน้าไม่เรียว
เรื่อง เออเนาะ
อยากหน้าเรียวอยากหน้ามีมิติ
เออ
อ่ะ เราก็จะมี
ก่อนจะไปพึ่งหมอ
การ ก่อนจะไปพึ่งหมอ
พึ่งตัวเองก่อน
พึ่งตัวเอง
งบน้อยแต่งหน้าก็ช่วยได้
ลงแป้งเสร็จนะคะ
อืม
เลือกเฉดที่ ออกน้ำตาลอ่อนๆก็ได้
อืม
น้ำตาลอ่อนๆมาไล้ตรงบริเวณที่เป็นส่วนเกินของใบหน้าเราอย่างเช่น
อืม เช่น
กราม
กราม
ปัดเบาๆ ให้ดูเป็นเงาๆพอนะคะ อย่างที่บอกอะออกแสงไฟจะทำให้หน้าดูมีมิติแล้วมีเงา
อืมแต่นางแบบคงไม่ต้องเลียวมากมั้ง
นางแบบ
ถ้าเลียวถ้าเลียวมากเดี๋ยวจะเป็นเหลี่ยมใช่
นางแบบหน้าเรียว นางแบบหน้าเรียวกว่าหน้าเรียวเลย
เออเลียวอยู่แล้ว
เรียว แล้วก็บนหน้าผากด้วยนะคะ
อืม
การไล้บนหน้าผากหรือว่าทาสีที่เข้มกว่าเนี่ยเป็นการตีกรอบหน้าให้ดูหน้าชัดเจนขึ้น
อืม อ๋อเน้นหน้า
เน้นหน้า
ครับ
เป็นการตีกรอบหน้าให้ดูชัดเจนขึ้น
อื มหน้านี่ก็ยังต้องตีกรอบเนาะ
เสร็จแล้ว
โอเค
เราก็จะมาลงสีกันทีนี้
ครับ สีเลือก
การการการแต่งหน้าเนี่ยเหมือนเป็นการวาดรูป
ครับ
หน้าเราเป็นกระดาษ
อืม
อ่าแล้วสีที่เราลงเนี่ยเป็นดินสอสีหรือว่าเป็นสีที่เราจะลงกับกระดาษ
อื
อ่า
มสาวๆคนไหนที่เก่งศิลปะเนี่ยหน้าน่าจะออกมาสวยนะ
ใช่เอ๊ะเกี่ยวกันหรือเปล่าคะ
เอ้ยไม่รู้
ก่อนอื่นเลยเราก็จะ
โอเค
ลงเอ่อเปลือกตาก็คืออายแชโดว์
อืม
การออกงานสังคมเนี่ยคือเราจะเน้นตาด้วย
ครับ
เพราะว่าเราจะออก smoky eye หน่อยๆแต่ไม่ต้อง
อื
smoky eye มาก
ม
ไม่ต้องดูหนามาก เพราะว่าเราจะมีการติดขนตาอะไรอย่างเงี้ยจะดูหนาเกินไป
อืม
แล้วก็จะใช้สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
มีจะมีจะมีสองโทนก็คือน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน
ทำไมต้องเอามาทาที่
เพื่อให้เนื้อครีมหรือว่าเนื้ออายแชโดว์ที่เราจะทาลงไปเนี่ยเนียนกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเราปั่นออกมาอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นฝุ่นๆ
อืม โอเค
ถ้าเรามาทาอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยทาลงไปมันจะดูดีกว่า
อืมเคล็ดลับง่ายๆนะครับ
ทาสี ทาสีนี้ก่อนนะคะ ลงทั้งเปลือกตาเลย
ห้องเปลือกตา
เลือก เลือกอายแชโดว์ที่มีเอ่อวิงวิงหรือว่าตัว bronzer อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ เพราะจะทำให้ตาเราดูแบบวิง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 
เวลาเจอแสงไฟ
ใช
วิงวิง
่ ตาจะดูเด่น
อืม
ทาลงไป ทั่วเปลือกตาเลยนะ สังเกตดูว่าจะเริ่มมีประกาย
ปากกา
อืม เสร็จแล้วเราก็ใช้ เฉดสีที่ใกล้เคียงกันก็คือเหมือนเบอร์สอง ก็คือสีที่เข้มกว่าสีแรก
อืม ครับ
ลงไปตรงปลาย มีการคัดเบ้านิดนึง
อืม
เพื่อให้ดวงตาดูมี เอ่อดูกลมโต ดูมีมิติมากขึ้นเวลาเรากระพริบตาอะไรอย่างนี้
อื ม อ่า
เสร็จแล้ว เรา
โอเค
ยังจะต้องเพิ่มสีดำ การเพิ่มสีดำเข้าไปเนี่ยให้ดูเหมือนงานกลางคืนเพราะอยู่กลางคืนก็เพิ่มสีดำ
อืม ปาร์ตี้
เป็นปาร์ตี้
night party
เราจะออกแนว smoky eye นิดหน่อย
อืมเอ
สีดำนี่เราก็ เทคนิคการเลือกก็คือเหมือนสีน้ำตาลก็คือมีมีตัว bronzer เยอะๆตัววิบๆเยอะๆ
ครับ อืม
เน้นวิ้งวิ้ง อ่ะแล้วก็ลง ปลายหางตา
อันนี้ก็คือ
ถัด ที่ถัดออกมาจากสีสีที่สองเมื่อกี้คือสีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้
อ๋อ ห่างแล้วห่างอีก
แต่ลงให้เป็นหางพอนะคะ
อืม
ตบเบาๆนะ ลงสีดำนี่มันแก้ยากนะคะ คุณสาว
อืม
smoky eye นิดๆ
อืมเริ่มสวยแล้ว